โห ปีนี้ TOTAL แจกจี้ทองฝังเพชร สวัสดีค่ะผ้าไหมนะคะ ใหม่ขอชวนทุกคนนะคะมาร่วมงาน Idol Fight Season 4 รวมพลคู่มวยคนดังทุกแพลตฟอร์มที่มีผู้ติดตามมากกว่า 80 ล้านคน ตื่นเต้นเร้าใจไปกับ 2 วัน 15 คู่ชกค่ะในวันที่ 20 แล้วก็ 21 ตุลาคมนี้นะคะ มาเจอกับใหม่แล้วก็เพื่อนๆได้ที่ Beat Active by Tech บางนาค่ะ
สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ และต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยทาง TOTAL เขาจัดเต็มมากๆนะคะ แบบ Exclusive เลยยิ่งใหญ่มากๆนะคะสำหรับคนที่ชนะเนี่ย
จะได้รับจี้ทองฝังเพชร Limited Edition สุดๆนะคะ มูลค่ากว่า 500,000 บาท
และยังไม่หมดนะคะสำหรับใครที่ไปร่วมกิจกรรมที่บูธ TOTAL นะคะ ก็จะได้รับไปเลยเป็นจี้เงินฝังเพชรนะคะ อีก 8 รางวัลค่ะ
อย่าลืมนะคะมาร่วมลุ้นเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่คุณชื่นชอบกันเยอะๆนะคะ
อยากให้ไปเจอกันเยอะๆนะคะ
Idol Fight ซีซั่น 4 สนับสนุนโดย TOTAL แมนลี่ และราชาบ็อกซิ่ง รวมคู่มวยคนดังทุกแพลตฟอร์ม มากกว่า 80 ล้านผู้ติดตาม งานอีเวนต์ของคนออนไลน์ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เดือดแน่นอน จัดโดย My Mate Nate เบลขอบสนาม และ Original Studio